สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกค่ะของมือวันที่อ่ายี่สิบแปดค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่คำแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่คำแปดสี่สามนะคะจะได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะ
เจริญพรกระตุกเก้าแต่ว่าหังซับหังซับให้
อันอันนี้โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะปู่คะ ปู่คะ เอาก็เสียงหายปู่คะ
ที่ไล่กันเลยทั้งเต็งทั้งโตไปหมดนะ
เอาก็เสียงหายแล้วค่ะปู่บางนึงหัน
ฮะ
บ่ได้ยินเสียงนี่ค่ะบางนึงปู่ว่าอีหยังนะคะ
อ๋อ เอา ไอ้ ที่ได้ทั้งเต็งทั้งโตนะ
อืมโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่มาเนี่ย
เออเพราะว่ากระโตเก้าแต่ว่าหังสลับให้
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า เอา
ค่ะ
สอง สองแปดสาม
สองแปดสาม
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามค่ะ
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
เอ่อเก้าห้าสามสองแปดสามกับ อ่าแปดเก้าสามตัวเก้าบัดนี้ก็แปดเก้าสามยังยังยืนคงที่เด้อแปดเก้าสาม
แปดเก้าสามค่ะ
อ่าอ่าเอาเอาเลขฝันไว้นี่เด้ออ่าหนึ่งสี่น่ะ
เลขฝันหาหนึ่งสี่ที่ค่ะพวก
เออ เออเลขฝันที่ว่าเอามือไปตบไว้ เงินเหรียญหาไว้นั่นน่ะ
อืมมันเป็นมันเป็นยังไงคะความฝันนะคะปู่บอกสู่
บัดนี้
เอฟ ซี เพิ่นฟังนำไงค่ะปู่คะ
แต่เห็นแค่นั้นล่ะ บ่ได้เว้าอย่างนี้เว้าซ้ำทอเว้านี่ล่ะเห็นซ้ำทอเห็นนี่ล่ะ
บอกค่ะอัน
เลย
ในความฝันนี่คือแบบใดนะคะปู่อีหยังเหรียญหาค่ะปู่คะ
ว่าไม่ ไม่ออกผู้เดียว เงินเหรียญหาวางเขารอไว้นะ
ค่ะ
บัดนี้บัดเดียวไปบัดไปเห็นเลขไอ้ห้าเป็นชี้ไอ้ อยู่ข้างๆนั่นล่ะอยู่ข้างๆเล้านั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นลอตเตอรี่นะ
โอ้เพิ่น
มันเป็นเลข
ค่ะ
เอาเลขฝันกันเลขคำนวณนี่มัน แต่ว่าก็มั่นใจคำนวณดีละฝันบ่มั่นใจซะใดดอก
ค่ะ
เออเป็นเป็นเลขหาหนึ่งสี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขมันก็ยืนคือเก่าละ
ค่ะ
สี่สี่กับสี่สามคือเก่าละแต่ว่า อ่าเก้าสี่มันออกไปแล้วก็เอาดอกว่าแม่นบ่ มันออกเลขแล้วไปแล้วสี่เก้า
ค่ะ
บ่เอาก็เลยตัดออกก็ให้เหลือแต่สี่สี่กับสี่สามเลขล่างน่ะ
ล่างสี่สี่กับสี่สามนะคะปู่
เออกับสี่หนึ่งนี่แหละ
ล่างสี่สี่ สี่สาม
ให้เน้นให้เน้นกันไปให้เน้นให้เน้นหนึ่งสี่กับ กับสี่สี่เนี่ยไปเลขล่าง
ค่ะ
นะ เลขบนให้เน้นที่สองแปดสามกับห้าแปดสามนี่แหละ
ค่ะ
เก้าเก้าห้าสามกับแปดเก้าสามนี่ร้องไป
ค่ะ
นะ นั่นล่ะ เอ่อเพื่อนในเอ่อเลขแล้วมื้อนี้ก็ยืนตัวเก่าหั่นละ
ค่ะได้ครับปู่คะ
เอ่อตัวเก่า ตัวเก่าก็ เอ่อคือตัวนั่นน่ะตัวสี่หลักสิบกับตัวสี่หลักหน่วยน่ะตัวเน้นมันน่ะ
ค่ะ
นะ เอาบ่มีหยังเด้บัดน่ะ
ค่ะปู่ได้ค่ะ
เอาไอ้ ไอ้ต้องวดไอ้ออกคลิปเรียนนี่เด้อต้องวดมันก็เป็นตัวเดียวกันละแต่ว่ามันถึงจับกันอยู่สองคู่ในบุ
ค่ะ
เออมันจับกันอยู่สองคู่
ค่ะค่ะ
แต่ต้องวดไอ้ส่วนโค้งสุดท้ายเนี่ยก็คล้ายๆตัวเดียวกันนั่นแหละมันถึงจับกัน
ค่ะ
จ้ะ เอา นี่หยังดอกบัดน่ะ
ค่ะ
เอาบ่มีหยังก็รับพรตัวบ่แม่นบ่
ค่ะค่ะ
อ่าอ่า มันให้ทานเพื่อไล่ความตนี มันสร้างความดีเพื่อไล่ความชั่วร้าย มันชำระใจเพื่อไล่ความสกปรก สกปรก มันภาวนาเพื่อให้หลุดพ้นอ้าวเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่ค่ะการนมัสการค่ะสาธุค่ะ
แกอยู่ดีกินดีมั่งมีที่สุขอ่ะเจริญเจริญ
ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำ อ่าแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะแนวทางมือของปู่คำค่ะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางมีสองแปดสามค่ะสองแปดสาม ห้าแปดสาม เก้าห้าสาม แปดเก้าสามนะคะล่าง สี่สี่ สี่สามกับสี่หนึ่งค่ะส่วนความฝันนี่ห้าหนึ่งสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าหนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะปูเราก็เน้นสองแปดสาม ห้าแปดสามนะคะ สี่สี่กับสี่หนึ่งนะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามนะคะแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่คำแปดสี่สามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง อ่ามื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายของปู่คำแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่คำแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะ เอาพอพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดคอมเมนต์เข้ามาในได้พี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางตำลาวหรือว่าแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแอร์ก็สิติดตามใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยใกล้เข้ามาแล้วมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เท่าไหร่ล่ะพี่น้องยี่สิบแปดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกสี่มื้อห้ามื้อนะคะกับประกาศผลที่พี่น้องพากันฝันดีแล้วไปเนาะพี่น้องคะฝันว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยนำเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วรวยกับฝันก็จังอันเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพ่อพี่น้องอืมฝันก็จังเว้าสู่พ่อพี่น้องบ้านเฮาสู่กูสู่คนฟังล่ะแล้วก็ ต่อมากับฝัน จำบ่ได้พ่อพี่น้องคะก็จำได้ส่ำนั้นนะคะพี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่คำ มีเพียงส่ำนี้ นะคะพี่น้องคะมีเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เออมีเพียงส่ำนี้นะคะแล้วปู่เราก็มั่นใจที่พี่น้องคะงวดนี้ปู่เรามั่นใจนะคะปู่เรามั่นใจอยู่ ให้นำไปพิจารณาเบิ่งถ้าพ่อพี่น้องมักแนวทางของปู่ก็อย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะผู้ละใบสองใบห้าเทียมมีโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะห้าเทียมมีโชคไปนำกันนะคะพี่น้องคะ อืม ปู่บอกให้สี่นาทีเด้อพี่น้องแอร์ก็ต้องบอกให้ปู่ครบประมาณจัก สามนาทีนี่นะพี่น้องไม่ใช่ได้ครบแปดนาทีเนาะพี่น้องอ้าวครบเวลาแล้วบัดนี้พี่น้องครับครบเวลาแล้วเด้อค่ะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กันในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี